พี่ชายสองคนชื่ออะไรกันจ๊ะ
ชื่อว้าวุ่น
อะไรอ่ะ
ชื่อวุ่นวาย
ชื่อว้าวุ่น
ชื่อวุ่นวาย
โอเคนะหนูชื่อพ่อมึงตาย เอ้า ไม่ได้เหรอ
เป็นเด็กเป็นเล็กไม่พูดคำหยาบ
เป็นคนพูดเพราะนะ
พี่ชื่ออะไรนะ
หนูชื่อพูดวาย
อ๋อเมื่อกี้น่าจะหูฝาดอะเนาะ
ใช่ ใครชื่อพ่อมึงตายไม่มีหรอก
อันนี้ป้ามาเป็นไหนอ่ะ
พ่อไม่ดูพ่อตายแล้ว จะอยู่ใน
สรุปเป็นได้ไหมเนี่ยเพื่อนอ่ะ
ก็เป็นได้ มาแต่มึงชื่ออะไร
ฮะ
เอ้าก็เป็นเพื่อนกันอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคก็เพื่อนไงเออเพื่อน ว่าไงนะเพื่อน
มึงชื่ออะไร
เราบอกแล้วบอกแล้ว
อืม
ชื่อกล้วย
เออ แต่ละชื่อพ่อมึงตาย
แปลว่าน่ารักไหมคำนี้นะคำนี้นะจาดง่าวทำไว้
มึงอะสิจาดเง่า อ้าว
ไรก็
น่ารักไหมไงก็มึงไงจัดเง่ามึงอะจัดเง่าจัดเง่ามากๆเลย
พี่เสียงขาน่ารักอ่ะ
โอ้ยชอบดูน้
เป็นผู้เด็กผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
ำเป็นผู้หญิงสิจ๊ะกูมีจิ๋ม
โอ้นึกว่าเด็กผู้เฮ้ยแต่หนูเสียงเหมือนผู้ชายว่ะไอ้เจ้าโคตรเท่
พี่หนูมีจิ๋มไม่ได้มีจูเด้อ
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวพี่ไปแล้วพี่อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
เอ้าหัวแถวๆนี่เพื่อนพี่ด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่รู้จักมาสองคน
ฮัลโหลหัวเทามึงใครเนี่ย
ครับพี่สวัสดีครับ
โอ้ยพ่อกูที่ไหวเอ้ย <laughs> ป้า
ล่าสุดเพื่อนด่าพ่อแล้วนะเพื่อน
พ่อป้า กูไม่รู้เนี่ยไม่ได้ด่า พ่อป้า
โนด่าป้าเมื่อกี้
ใครด่าบอกว่ารักป้ามากจุ๊บมั่ว บอกป้าหูฝาดแล้วแล้วมาพูดแบบนี้ลูกเสียใจเว้ย